สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกรค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะความศรัทธา เพราะการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสำเร็จ จงเชื่อมั่น จงศรัทธา จงก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภ เงินฟุกฟลุก โชคฟุกฟลุกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน รักซ้อนซ่อนรักอะไรต่างๆที่มาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์การล้มหมอนนอนเสื่อสุขภาพขอให้ระมัดระวังค่ะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ ลึกๆในใจมีความเจ็บปวดทรมานใจ แต่ไม่สามารถพูดเอื้อนเอ่ยออกมาได้ ทุกอย่างการพบปะสังสรรค์การพบเจอผู้คนเป็นที่โดดเด่นเป็นที่จับตามองค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวดคือความทรมานใจ การพลัดพรากการจากลาการสูญเสียการห่างไกลกับคนที่เรารักค่ะ คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้ว ความรักอีลุงตุงนางกับรักซ้อนซ่อนรัก เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ สี่ห้าแสนล้านสองล้าน การเงิน เงินก้อนเงินตกเบิกกำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ จะได้เงินก้อนเงินตกเบิกการเงินปังๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก ทั้งโชคลาภและเงินที่ลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ การเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ การเงินจากต่างประเทศ เงินจากทางไกลกำลังจะมีเข้ามาในมือของคุณค่ะ จะได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าที่กำลังจะเข้ามาในมือของชาวราศีมังกรค่ะ อาจจะได้เดินทางไกลต่างประเทศ เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษางานด้านต่างประเทศค่อนข้างจะประสบความสำเร็จได้ผลกำไรที่งดงามค่ะ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะ การเงินค่อนข้างโดดเด่น จะได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองมาได้หลายทิศทางเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน อาจจะมีทั้งโชคลาภก็ได้ เงินที่ลงทุนไว้ก็กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา เงินที่ทำงานอยู่ก็กำลังจะออกมา การเงินค่อนข้างปังๆมากๆ แต่ระวังอย่างที่บอกอาจจะเป็นทุกขลาภค่ะ งานก็ยังคงเหนื่อย ยังมีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้า เงินมันก็อาจจะย้อนแย้งกันคือได้เยอะก็จริงแต่รายจ่ายก็เยอะก็คือหมายความว่าแม้คุณจะได้มาเยอะแต่รายจ่ายก็ยังรอคุณอยู่หรือเป็นไปได้ลูกหนี้ที่หยิบยืมเงินคืนไปอาจจะไม่ได้คืนค่ะคนทางไกลจะเดินทางมาหาหากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมาอาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกลหรือตัวคุณเองมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดวิตกกังวลใจค่ะสรุปสำหรับชาวราศีมังกร ประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกณฑ์ของความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วระมัดระวังนะคะแม้คุณจะสุขในช่วงต้นแต่ช่วงท้ายๆมาความทุกข์ของคุณมันอาจจะทวีเท่าคูณก็ได้เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีตัดสินใจให้ดีหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ในช่วงนี้ระมัดระวังรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้ามือที่สามที่เข้ามาพัวพันทำให้เกิดปัญหาความรักร้าวความรักที่แตกหักก็เป็นไปได้ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงินระมัดระวังลูกหนี้ไม่เป็นดังใจไม่คืนเงินคุณแต่เงินของคุณจะมีเข้ามาทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กโชคลาภก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้โชคจากทางไกลก็มีข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกันส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานบริวารอาจจะทำให้ทุกข์ให้กลุ้มแต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แล้วก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะการเดินทางไกลระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยสุขภาพระวังด้วยนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ